สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ตอนนี้หล่อแล้วนะห้ามอ้วนอีกนะ ตอนนี้หล่อแล้วนะห้ามอ้วนอีกนะ ตอนนี้หล่อแล้วนะห้ามอ้วนอีกนะ
เขาหล่อเขาหล่อด้วย เขาหล่อมาก เขาควรเป็นแฟนหนูอะ หรือเปล่า หรือว่าเจ้าบ่าวหนู
ตื่นค่ะ
เขาบอกว่านี่โลหลักแต่ไม่รู้ว่ากี่ขีด
โอ้โห นี่เดี๋ยวก่อน ฆ่ากันเลยเหรอ นะ ฆ่ากันเลยเหรอ ขอให้เก็บสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในละครนะ ถ้าเต้นกันแค่นี้โอ้โหสะดุดเหมือนบันไดเป็นหลุม เจ็บเจ็บเจ็บเปล่าเจ็บเปล่า
ไม่ทันแล้ว คุณแกล้งผม
ไม่โกรธใช่ไหมไม่โกรธใช่ไหม ไม่โกรธใช่ไหม
เดี๋ยว
บอกแฟนคลับก่อนว่าแกล้งล้ม
โอเคผมแกล้งล้มครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย